ทุกคนจ๋าได้เวลาออกเดินทางกันอีกแล้วจ้า เราอยู่ที่ชุมชนกิมจินะคะ มาหนึ่งคืนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเรากำลังจะไปกันที่
Dalcahue.
Dalcahue ค่ะ ก็เป็นอีกชุมชนเล็กๆ อีกชุมชนหนึ่งที่จาเวียอยากไปนะคะ ที่บนเกาะ Chiloé นี่แหละ โอเค เดี๋ยวไปกันจ้า เช้านี้อากาศดีมากเลยค่ะ แต่ว่าต้องไปแล้ว Hola, buenos días. เมืองนี้ค่อนข้างใหญ่กว่าเมืองกิมจิมากเลยค่ะ ห้องนอนของเราวันนี้จ้า ใหญ่มาก ออกมาจากบ้านแล้วค่ะ ที่นี่สวยมากจริงๆ
We will find things to eat. Play the guitar, play the guitar.
โอ้ยมีแต่ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะ มีน้องเพนกวินด้วย
<laughs>
ทุกคนอันนี้มันน่ารักมากเลย มันคือสาหร่ายค่ะ มันคือสาหร่ายจริงๆ แล้วเขาเอามาทำแบบ magnet ติดตู้เย็นน่ะเอ้ยน่ารัก อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก มันเป็น magnet ติดตู้เย็นเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับด้ายอะ ถักถัก knitting อะไรอย่างงี้ โอ้ยอันนี้ก็น่ารักเข้าไปอีก อุ้ยทำไมเขาทำของน่ารักมาขายเยอะจังเลย อันนี้ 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 ใส่กระด้งเลยจ้า น่ารักสุดๆ ทำไมเขาจัดองค์ประกอบร้านขายของได้น่าซื้อขนาดนี้ก็ไม่รู้ทุกคนสวยมาก เอ้ย น่ารักดีอ่ะ โอ้ย อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ
Ten thousand you want? You want it?
Por acá viene su curanto.
ว้า
Para la conchita.
ว
Ya, muchas gracias. Una, una.
Gracias มันคือกูรันโต้ค่ะทุกคนซึ่งเป็นอาหารที่เป็น typical นะคะ มีที่เกาะนี้นะคะ มีที่ Chiloé นี้ น่ากินเนาะ กูลันโต้นะคะเป็นวิธีการปรุงอาหารแบบดั้งเดิมที่มีต้นกำเนิดมาจากหมู่เกาะ Chiloé นี่แหละ โดยวิธีการขุดหลุมลึกประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ แล้วก็จุดไฟเพื่อเผาหินจนร้อนนะคะ หลังจากนั้นก็วางวัตถุดิบจำพวกหอยเป็นฐานไปก่อน แล้วก็ตามด้วยปูมันฝรั่งไส้กรอกชอริโซหรือแม้กระทั่งเนื้อไก่เนื้อหมูนะคะ หรือแม้เนื้อก็ตาม แล้วก็ปิดปากหลุมด้วยพืชท้องถิ่นที่ชื่อว่าเนากานะคะ ซึ่งมีใบลักษณะค่อนข้างใหญ่และกว้าง เพื่อให้ความร้อนเนี่ยระอุทั่วกันเหมือนเป็นการนึ่งด้วยควันนั่นเอง อีกด้านบนนะคะก็จะวางพวกก้อนแป้งชาปาเลเล่นะคะ แล้วก็คลุมอีกครั้งหนึ่งด้วยใบเนาก้านี่แหละ ใช้เวลาปรุงทั้งหมดประมาณ สาม ชั่วโมง นักโบราณคดีนะคะ ได้พบร่องรอยเก่าแก่ของหลุมกูลันโต้เนี่ยประมาณช่วง หมื่นหนึ่งพัน ปีที่แล้วนะคะ แต่วิธีการปรุงอาหารแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากและใช้เวลานาน ซึ่งคนเดี๋ยวนี้นะคะ ก็นำมาประยุกต์โดยการนำมาปรุงในหม้อและเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพลูใหม่ โอ้ยใหญ่ยักษ์อลังการมากค่ะทุกคน และนี่นะคะเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับซุปนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นซุปจากการต้มกุลันโต้นะคะ ก็จะเสิร์ฟมาเป็นแก้วแบบนี้เลยจ้า อันละจ้า มาลองกินกันนะคะ ขอลองแป้งต้มก่อนเลยได้ไหมมันดูประหลาดมาก มันคืออะไร อืม มันมีความดึบดึบ คล้ายๆกับ เอ่อ ข้าวในบะจ่างที่มันนิ่มมากๆแล้ว <laughs> อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ อืม นี่จ้า มาลองกินกันค่ะ อุ้ยน้อง ถือว่าได้เยอะใหญ่อลังการนะคะ จานนี้นะ หนึ่งหมื่น ชิเลียนเปโซ ก็ราวๆ สี่ร้อยบาทไทย อืม หอยเขามีรสชาติ สดมากด้วย อืม ถ้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ดคงจะอร่อยน่าดูเลยค่ะ อร่อยเนาะเจ้าเวเนาะ
I I knew you were going to like it. And this is a good price.
ไอ
For, for Chile, it is a very good price.
อย่า เจ้าเวบอกว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นอาหารที่ คุ้มราคาสำหรับประเทศชิลี เพราะว่าที่นี่ของไม่ถูกใช่ไหมคะ อันเนี้ยถือว่าคุ้มมากๆเลย อืม มันสดอ่ะ มันก็เลยอร่อย มีทั้งหมู มีทั้งไก่ นี่ทุกคนจะลองซุปอันนี้ให้ดูนะคะ อืม อร่อยมาก คือมาแบบร้อนๆเลย แล้วก็มีผักชงผักชี อร่อยมาก มันเป็นความเข้มข้นมากบอกไม่ถูกค่ะ มันมีรสชาติแบบทะเลทะเล เค็มเค็มนัวนัว อุ้ย ใช้ได้นะ ใครว่าซุปของฝรั่งไม่อร่อยเท่าซุปไทย เฮ้ย มันใช้ได้อยู่ Dalcahue
I don't wanna be too much, but I just
ตรงนู้นคือเรือขนส่งข้ามฟากนะคะ ข้ามไปเกาะเกาะนู้นด้วยจ้า แต่ทั้งหมดนี้ก็เรียกว่า Chiloé น้ำที่นี่ใสใสมองเห็นข้างล่างเลยค่ะ อันนั้นเป็นเรือนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ลงมาจากเรือใหญ่จ้า สงสัยจะมาเทียบเกาะที่นี่จ้า ทุกคนจ๋าที่นี่เนี่ยมีของขึ้นชื่อของเขานะคะ ก็คือมันฝรั่งที่ขึ้นแค่ที่นี่เท่านั้นนะคะ กับกระเทียมที่กลีบใหญ่แบบเกือบเท่าข้อมือนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เราจะหาของขึ้นชื่อนี้ซื้อกลับบ้านกันจ้า กูลันโต้ที่เราเพิ่งกินไปนะคะ ก็นี่เลยมันฝรั่งหลายๆชนิดนะจ๊ะ อันนี้เป็น วิธีการทำขนมปังชนิดหนึ่งที่คนที่นี่เขาทำกันนะคะ เป็นคล้ายๆเอาแป้งมาเกาะกับไม้แบบนี้แล้วก็ไปย่างบนถ่านนะจ๊ะ ทำเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยตนเองนะจ๊ะ เป็นพวกไหมพรมจากแกะ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ หรือแม้แต่เรือที่คนที่นี่เขาใช้กันจ้า นี่เลยอันนี้ทรายชอบมาก เราใช้กันทางใต้ของชิลีที่นี่ก็ใช้ด้วย ที่นี่เนี่ยยังเป็นที่ที่เขามีการทำดนตรีของตัวเองนะคะ มีนักดนตรีที่แต่งเพลงที่เกิดที่นี่แล้วก็แต่งเพลงจากที่นี่ด้วยจ้า และนี่คือโบสถ์ไม้ของ Dalcahue ที่เป็นสถาปัตยกรรมช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นหนึ่งใน สิบหก โบสถ์ของหมู่เกาะ Chiloé ที่ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกจากยูเนสโก มีความโดดเด่นจากการมีซุ้มเก้าโค้ง แล้วก็มีหกโค้งที่มีปลายแหลมจ้า เราไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจเสียตังค์ <laughs> แต่ว่าโบสถ์ที่นี่นะคะ ถ้าดูภายนอกแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากโบสถ์ทั่วๆไปมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่นี่เท่านั้นจ้ะ